ครับ สวัสดีครับมาทำการตรวจสอบรถ CBR 500R ปี 2016 มีปัญหาคือสตาร์ทไม่ติด แล้วก็ระบบหัวฉีดมีปัญหานะครับเราจะตรวจสอบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับตัวเครื่องมือ P-TYM 021 ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปที่โอเค แล้วก็ไปที่ Honda Auto Scan PGM-FI ปัญหาในอดีต ตอนนี้จะมี 12-1 คือหัวฉีดคือ injection แล้วก็จะมีเกี่ยวกับการเชื่อมต่อของข้อมูลได้เกิดปัญหาคือ 86-1 นะครับ เราก็จะมาทำการล้างข้อมูลนะครับ ลบออก ตอนนี้ก็คือโอเค erase โอเคนะครับ ตอนนี้ล้างข้อมูลออกแล้ว no code นะครับ ไม่มีโค้ดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะดูข้อมูลของ Honda ก็เข้าไปที่ DTC นะครับ กดปุ่มเข้าไปปุ๊บ ก็จะขึ้นรหัสของ Honda ขึ้นมาว่าข้อมูลปัญหานี้มีอะไรบ้าง 105 นะครับ มี 15 หน้านะครับ สามารถตรวจสอบรถยนต์ รถจักรยานยนต์ได้เกือบทุกรุ่นนะครับ ปัญหาได้แก้ไขไปแล้ว รถก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ เราจะเข้ามาดูที่ Live Data นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้วนะครับ ก็จะมี O2 sensor ไม่เกิน 0.2 โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ 0.1 ก็ได้โอเค Injection ก็อยู่ 2.5 millisec นะครับ ก็อยู่ใน range ที่พอดี หน้าที่ 2 PD sensor ก็ได้ตามปกติรอบเครื่องอยู่1,200นะครับ Map sensor ก็อยู่ที่ 1 โวลต์ถึง 2 โวลต์